ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนแห่งความพอเพียง ห้องเรียนแห่งความพอเพียง ประกอบด้วย ป้ายชื่อห้องเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ป้ายสมาชิกในห้องเรียน สถิติการมาเรียนประจำวัน สัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระบรมราโชวาท หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดบรรยากาศในห้องเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อย เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ คุณครูจัดการเรียนการสอนด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ที่ยั่งยืน เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในการเรียน
วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ทำเจลล้างมือใช่ไหมคะเนื่องจากตอนนี้โควิด -19 นะคะเจลล้างมือของเรานั้นมันมีไม่เพียงพอเราก็เลยจะทำเจลล้างมือง่ายๆนะคะ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะมีอะไรคะนี่แอลกอฮอล์นะคะ อันนี้น้ำหอมใส่ให้มีกลิ่นหอมนะคะอันนี้น้ำดอกอัญชันดอกอัญชันที่เราเก็บมาจากสวนเกษตรในโรงเรียนนะคะแล้วก็อันนี้คือ TA ก็คือสารที่ทำให้เกิดความหนืดและตัวสุดท้ายก็คือกลีเซอรีนทำให้ความชุ่มชื้นและก็มีคาร์โบพอลนะคะนำมาผสมกันนะคะ ทำให้เรามีแอลกอฮอล์มีเจลล้างมือนะคะที่เราทำด้วยตนเองเอามาใช้ให้เกิดความพอเพียงแล้วเรายังนำดอกอัญชันที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยเอามาทำให้เกิดความสวยงาม เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะระบายสีขวดเจลล้างมือนะคะทุกคนหัน คุณครูก็จะแจกให้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุกคนได้ใบงานพร้อมกันแล้วนะคะให้ระบายสีเจลล้างมือจะด้วยดอกอัญชัน ลงมือทำได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกระพลรังจุมจังครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนระดับชั้นอนุบาลมานำเสนอโครงการส่งเสริมทักษะชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องเจลล้างมือด้วยดอกอัญชันครับ วิธีทำเจลล้างมือด้วยดอกอัญชัน มีส่วนประกอบเช่นน้ำแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์น้ำดอกอัญชัน มากวนให้เข้ากัน จนเหนียวเป็นเจล ต้องมีความอดทนในการทำและช่วยเหลือกันกับเพื่อนๆ ประโยชน์ของเจลล้างมือคือทำล้างสิ่งสกปรกที่เข้ามาหาตัวเราขอบคุณครับ
ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ การคิด การแก้ปัญหา ด้วยกระบวนการถอดหลักคิด 2 3 4 มีผลงาน ชิ้นงานที่บ่งชี้ถึงความพอเพียง ดำเนินชีวิตประจำวันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน การออมทรัพย์ จดบันทึกการทำความดีของนักเรียน ร่วมกิจกรรมต่างๆกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข